มาเบิ่งแม่แยกลูกครับพี่น้องครับ โอ้ย เหลื่อมละคราวเดียว ถืกยาฆ่าพยาธิบำรุง เหลื่อมคราวเดียวพุ้นน่ะ รอแต่มื้อขึ้นครับพี่น้องครับ เป็นงัวงามเด้อ แม่แยกลูก มีลูกมาแล้วหนึ่งโต หนังหนาโครงสร้างใหญ่ สูง 135 เกือบ 140 ครับ สูง 138 นี่ หัวหลุนครับ บ่มีเขาเด้อ เพิ่นเฮ็ดเขามาเรียบร้อยครับ แม่นี่เพิ่งได้ลูกตัวเดียว เปิดถืกๆ ครับ มื้อนี้พิกัดส่งใกล้ๆ เอา 14,000 ครับ <laughs> หาไสได้ครับ 14,000 งัวดีกะด้อ กินหญ้าดี แถมฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อย เอาไปมีแต่เพียร แล้วก็รอผสมเลยครับ เอาไปครับ 14,000 พี่น้อง 14,000 นี่ ส่งบ่เกิน 30 โลเด้อครับเด้อ 14,000 บ่เกิน 30 โลเด้อ <laughs> ขายขาดทุนให้ก็ว่าได้ครับ ตัวนี้เลี้ยงโดนแล้ว ใผอยากได้งัวงามๆ เม็ดสีดีแฮง แข้งขาใหญ่ นมสี่เต้า ผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งโต เกรดงัวฟาร์มอย่างดี 14,000 เอา ฟ้าวโทรพี่น้อง ฟ้าวโทร แม่แยกลูก จูงง่าย บ่หาแต่สนเข้า นี่เบิ่งครับ หน้าตากระบาลกว้างดี หนังหนาดี สีแดงเข้ม สีแดงเข้ม เนื้อหนังเหลี่ยมยุบๆ แล้ว โครงสร้างดีแฮง บ่ซื้อจักสิว่าจั่งใดครับ ราคา 14,000 ขายหลุดทุนให้ได้นี่ครับ จั่งใดราคานี้ครับ สิขายออก เบื่อมันแล้ว อยู่โดนแล้วงัวตัวนี้ เลี้ยงให้จนอ้วนพี่น้องเอ้ย งัวหมื่นปลายพุ้นเด้นี่ <laughs> ขาย 14,000 เอาลองเบิ่ง ไผสิได้ของดีราคาถูก งัวดีบ่มีปัญหาหยัง คัดสรรมาให้อย่างดี คุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้เชื่อบ่าวตึงโลด ฟ้าวโทร ฟ้าวโทร แต่ว่าบ่เกิน 30 โลเด้อ 14,000 บ่เกิน 30 โลเด้อพี่น้อง ถ้าไกลกว่าหั้นกะขอค่าน้ำมูกน้ำมันไปแหน่ เพราะว่างัวตัวนี้ขายหลุดทุนให้แล้วครับ ขายหลุบก็ว่าได้ครับ จั่งว่าขอพิกัดใกล้ๆ แหน่ครับ อยากเอาออกครับ บ่แม่นหยังดอก บ่แม่นงัวมีปัญหาหยังดอก อยากเอาออก เบื่อมันครับ มันอยู่นำโดนแล้ว เลี้ยงจนอ้วนจนพีจนเหลื่อมพุ้นน่ะ บ่แม่นงัวขี้ร้าย ยาวอาดลาด อีกบ่โดนเดี๋ยวก็ขึ้น ยาถ่ายฆ่าพยาธิบำรุงก็ฉีดให้ พุ้นน่ะ เหลื่อมคราวเดียว เห็นบ่ พุ้น ขนเหลื่อมยุบๆ เลย ถืกยาบ่าวตึ๋งเข้าไป เหลื่อมยุบๆ เป็นแม่แยกลูกเด้อคุณแม่ เป็นแม่แยกลูกเด้อคุณพ่อ มีลูกมาแล้วตัวเดียว สูงเกือบ 140 คันผู้จั่งหนึ่งก็สิว่า 140 บวกพุ้นละนี่ เพราะว่ามันสูงแฮงนะครับ <laughs> อ้าว 14,000 ครับ 14,000 บ่เกิน 30 โลเด้อ ส่งให้คือเก่าครับ คุณพ่อคุณแม่ เห็นคลิปนี้ฟ้าวโทร ฟ้าวโทร ตอนนี้กำลังดุดหญ้าใส่กินหญ้าอยู่ นี่ ขายขาดทุนให้แล้ว บ่ซื้อจักสิว่าจั่งใดครับ มื้อนี้ครับ งัวจากราคา 18,500 เอา 14,000 ก็ขายครับ ขายขาดทุน เพราะว่าเบื่อมันแล้ว เบื่อมันแล้ว บ่อยากเลี้ยงแล้ว มันอยู่โดนน่ะนะครับ มันอยู่โดน อยากหมุนออกไปเรื่อยๆ นี่ อยากหมุนออกไปเรื่อยๆ งัวบ่ได้มีปัญหาหยัง สุขภาพแข็งแรงดี พุ้นน่ะ กำลังอ้วน อัดหญ้าเต็มฮางทุกมื้อ เอา โทรเด้อคุณพ่อเด้อ โทรเด้อคุณแม่เด้อ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ ต่างประเทศอยากซื้องัวก็ทักไลน์เข้ามา เฟซบุ๊กก็ตึ๋งบาร์เบอร์ รับผสมงัวงามของดีราคาถูก มาแล้ว มาแล้ว 14,000 14,000 ซื้อไปเฮ็ดจั่งใดล่ะจั่งสิขาดทุน ผู้ซื้อไป เลี้ยงไปนี่แล้วก็สม สมไปแล้วก็ว่าท้อง ท้องไปแล้วเจ้าสิซื้อได้อยู่บ่ละ 14,000 แต่แยกลูกมันก็บ่ได้เด้ 14,000 นี่ อันนี้บ่าวตึ๋งขายขาดทุนให้ครับ ขายขาดทุนให้จั่งได้ราคา 14,000 <laughs> ราคาจริงมันอยู่พู้น 18,500 ครับ <laughs> ขายขาดทุน ขายขาดทุน เอา จับจองเป็นเจ้าของได้ รอติดตามคลิปส่งใหญ่เลยครับ มื้อนี้ครับ เอา ฟ้าวโทรเด้อคุณแม่เด้อ สวัสดีครับผม